สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ห้านะครับ ในส่วนเรื่องนี้ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสามบทนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกับบทแรกนะครับ ก็คือการเอาความรู้พื้นฐานเนี่ยไปใช้ในการแก้ไขปัญหา ร่วมกับการคิดเชิงออกแบบนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Design Thinking นั่นเอง หรือการนำความคิดเนี่ยมาสร้างออกมาเป็นนวัตกรรมต่างๆ ได้นะครับ จุดประสงค์ในรายวิชานี้นะครับ หนึ่ง เพื่อให้ตัวนักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายประโยชน์ของการคิดเชิงออกแบบได้นะครับ สอง วิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยหรือความต้องการเนี่ยที่คำนึงถึงผู้ใช้เนี่ยโดยการคิดเชิงออกแบบนะครับ และความรู้จากศาสตร์ต่างๆ ได้นั่นเอง ความรู้กับการแก้ไขปัญหาเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยจากสถานการณ์ที่พบนั้นเนี่ยตัวผู้แก้ปัญหาเนี่ยต้องใช้ทั้งความรู้และข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นะครับ ความรู้บางเรื่องเนี่ยเป็นความรู้เดิมที่ผู้แก้ไขปัญหาเนี่ยทราบอยู่แล้วนะครับ จากการเรียนในชั้นเรียนเนี่ยหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยในชีวิตนะครับ เอามาปรับใช้นะครับ ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยผู้แก้ปัญหาเนี่ยควรมีความรู้พื้นฐานเนี่ยหลายด้านนะครับเช่นความรู้ทางคณิตศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์นะครับ หรือเทคโนโลยีหรือมนุษยศาสตร์นะครับ และสังคมศาสตร์ ตัวอย่างการนำความรู้พื้นฐานเนี่ยมาพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยเช่นการออกแบบประตูเนี่ยเช่นประตูบานเดียว ประตูบานคู่ ประตูบานเลื่อน หรือผู้ออกแบบเนี่ยต้องใช้ความรู้เรื่องกลไกและการเคลื่อนที่เนี่ยเพื่อการออกแบบบานพับเนี่ยหรือลูกล้อและรางเลื่อนเนี่ยรวมทั้งอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยที่เกี่ยวข้อง ผมจะยกตัวอย่างมา เช่นเเราต้องการประตูเข้าออกใช่ไหมครับ เราก็อาจจะแบ่งความกว้างของประตูเนี่ยสัก แปดสิบ เซน แล้วความสูงของประตูเนี่ยสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็เพื่อเราก็ต้องคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับ ต่อไปนะครับการควบคุมการทำงานของกระสวยอวกาศเนี่ยเพื่อขนส่งดาวเทียมเนี่ยเข้าสู่วงจรของโลกเนี่ยที่กำหนดไว้เนี่ยต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรบ้างครับ ใช่ครับ ต้องใช้ความรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงนะครับ แรงดึงดูด แรงยก และแรงต้านอากาศนะครับ หรือว่าชั้นบรรยากาศนั่นเอง และการเคลื่อนที่เนี่ยในวงโคจรนะครับของโลกนั่นเอง ตัวกระสวยอวกาศเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับ ได้แก่จรวดเชื้อเพลิงแข็ง แล้วก็จรวดเชื้อเพลิงนอกนะครับ แล้วก็ยานขนส่งอวกาศเนี่ย เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายเนี่ยผมจะนำภาพมาให้เห็นดังนี้นะ การปล่อยกระสวยอวกาศนะครับ จะมี สาม ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง กระสวยอวกาศเนี่ยจะทะยานขึ้นจากพื้นโลกเนี่ยด้วยพลังงานจรวดเชื้อเพลิงแข็งนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นที่สองนะครับ การสลัดจรวดเชื้อเพลิงแข็งเนี่ยทิ้ง เมื่อเชื้อเพลิงแข็งเนี่ยสันดาปหมดนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ภาวะที่สามนะครับ ก็คือกระสวยอวกาศเนี่ยจะเคลื่อนที่เนี่ยจนถึงตำแหน่งและทิศทางเนี่ยที่ต้องการด้วยพลังงานเชื้อเพลิงภายนอกนะครับ จากนั้นสลัดเชื้อเพลิงภายนอกทิ้งครับ และทะยานสู่อวกาศนั่นเอง การทำฟาร์มเซลล์สุริยะเนี่ยหรือโซลาร์ฟาร์มนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยจากพลังงานสะอาด โดยการนำเซลล์สุริยะหลาย ๆ แผงเนี่ยมาเรียงต่อกัน เพื่อกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์นะครับ โดยอาศัยความรู้เรื่องการเปลี่ยนรูปพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง และผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่าย ๆ มาดังนี้นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยที่มีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยตกกระทบที่ตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยตัวโซลาร์เซลล์ครับจะรับพลังงานโปรตอน และเกิดอนุภาคลบนะครับที่เรียกว่าอิเล็กตรอนนะครับและอนุภาคบวกที่เรียกว่าโฮนั่นเอง อนุภาคที่ลบเนี่ยและอนุภาคที่บวกเนี่ยจะเกิดจะเคลื่อนที่กันตรงกันข้ามนะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ตรงกันข้ามอนุภาคดังกล่าวเนี่ยจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับ พลังงานจะเรียกพลังงานนี้ว่าพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ และเมื่อพลังงานไฟฟ้าได้พลังงานเนี่ยก็จะจ่ายไปที่ตัวมอเตอร์ ให้ตัวมอเตอร์นั้นทำงานได้นั่นเองนะครับ และการใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยจะช่วยให้ ประหยัด ประหยัดธรรมชาตินะครับ ช่วยธรรมชาติและมีคุณภาพในการใช้งานที่สูง และได้พลังงานจากธรรมชาติมาใช้นั่นเอง การคิดเชิงออกแบบนะครับ การแก้ไขปัญหาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนนะครับ ก็คือการระบุและตีความปัญหา การพัฒนาแนวคิด การสร้างแนวทางการแก้ปัญหา การระบุและตีความปัญหาเนี่ย ผลลัพธ์เอ่อคือผลลัพธ์เนี่ยหรือปลายทางของการระบุและตีความปัญหาเนี่ยคือผู้แก้ปัญหาเนี่ยมีความเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง โดยสามารถระบุสาเหตุและสาระสำคัญได้นั่นเอง การพัฒนาแนวคิดคือเมื่อผู้แก้ไขปัญหาเนี่ยเข้าใจสาเหตุข้อจำกัด มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา และมีความรู้ที่จำเป็นในการแก้ไขปัญหาแล้ว ผู้แก้ปัญหาเนี่ยจึงนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาพิจารณา และพัฒนาแนวคิดในการแก้ไขปัญหานะครับ คำถามที่ผู้แก้ปัญหาต้องพยายามหาคำตอบเนี่ยในกระบวนการย่อยเนี่ยคือการแก้ปัญหาอย่างไรนั่นเอง สามนะครับการสร้างแนวทางการแก้ปัญหา หลังจากได้แนวคิดในการแก้ปัญหาแล้วเนี่ยกระบวนการถัดไปเนี่ยคือการนำเสนอเนี่ย มาสร้างให้เป็นจริง โดยอาจสร้างเป็นต้นแบบนะครับ และนำมาทดสอบกับผู้ใช้เพื่อรับข้อมูลย้อนกลับ หรือนำไปทดสอบในสถานการณ์จริง และเก็บข้อมูล ในการทดสอบนั่นเอง สรุปท้ายบทนะครับ การคิดเชิงออกแบบและกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยเอ่อเป็นกรอบการทำงานเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม สถานการณ์ หรือทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นไปตามที่มนุษย์ต้องการ และการส่งเสริมให้เกิดภาวะแวดล้อมเนี่ยที่อำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต ผลลัพธ์ของการแก้ไขปัญหาเนี่ยอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ หรือกระบวนการหรือขั้นตอน หรือการทำงาน หรือการบริการ หรือโมเดลทางธุรกิจนะครับ ในการแก้แก้แก้ไขปัญหาใดๆทั้งนั้นนะครับ ผู้แก้ปัญหาเนี่ยต้องทำความเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานะครับ โดยการรวบรวมข้อมูลและใช้ข้อมูลเนี่ย ความรู้ในการออกแบบเนี่ยในการใช้วิธีแก้ปัญหา แล้วจึงลงมือสร้างควบคู่ไปกับการทดลองและปรับปรุง และต้องออกแบบวิธีการโดยคำนึงถึงความต้องการของผู้ใช้นะครับ และผู้เกี่ยวข้องเป็นสำคัญนะครับ
หน่วยการเรียนรู้ที่สอง โครงงานกับการแก้ปัญหา สาระการเรียนรู้ การแก้ปัญหาด้วยการทำโครงงาน การพัฒนาโครงงานโดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม จุดประสงค์พัฒนาโครงงานเพื่อแก้ปัญหาด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม จากบทเรียนที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ถึงความรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหา เช่น ความรู้พื้นฐานที่ประกอบไปด้วยทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ ความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน รวมทั้งการวิเคราะห์ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์และการแก้ปัญหาด้วยการคิดเชิงออกแบบหรือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม โดยคำนึงถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ความรู้และแนวคิดเหล่านี้สามารถนำไปพัฒนาในการทำโครงงานได้ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักการเรียนรู้ในสาระที่หนึ่งกันนะคะ คือการแก้ปัญหาด้วยการทำโครงงาน บางครั้งนะคะ นักนักเรียนก็เกิดปัญหาหรือเกิดความสงสัยจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เช่น คุณภาพแหล่งน้ำต่างๆในชุมชนเป็นอย่างไร นักเรียนในโรงเรียนมีการบริโภคอาหารสำเร็จรูปชนิดใดบ้าง และจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ กระดาษรีไซเคิลนะคะ ที่นักเรียนทำขึ้นจากเยื่อกระดาษจะเหนียวขึ้นหรือไม่ ถ้าเพิ่มกาวที่ทำให้ ถ้าเพิ่มกาวที่ทำจากเม็ดมะขามนะคะ ลงไปในเยื่อกระดาษ ไม่มีคนงานให้อาหารปลาในบ่อในช่วงวันหยุด ต้องการคัดแยกและนับจำนวนเหรียญหลายชนิดราคาที่ปะปนกันจำนวนมาก นักเรียนคิดว่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าวิธีการที่เราเลือกสามารถแก้ปัญหาได้จริง ข้อมูลที่นักเรียนหาได้น่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะคะ ดังนั้นการแก้ปัญหานะคะ ต้องมีการวางแผนการออกแบบการทำงานอย่างเป็นระบบ การทำโครงงานเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาได้ ศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่ต้องการรู้อย่างลึกซึ้งนะคะ และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยสามารถขอคำปรึกษาจากครูหรือผู้เชี่ยวหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ ค่ะ สาระการเรียนรู้ที่สองนะคะ คือการพัฒนาโครงงานโดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ การทำโครงงานโดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ เพื่อแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่นักเรียนสนใจ มีการนำแนวคิดหลักการหรือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และความรู้จากศาสตร์อื่นๆนะคะ มาบูรณาการเพื่อพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบชิ้นงานหรือวิธีการในการแก้ปัญหาด้วยการทำโครงงาน มีระยะการดำเนินงานนะคะ สามระยะ ก็คือ หนึ่งนะคะ ระยะเริ่มต้นโครงงาน สอง ระยะพัฒนาโครงงาน สาม ระยะนำเสนอโครงงานนะคะ หนึ่งนะคะ ระยะเริ่มต้นโครงงานนะคะ เป็นการดำเนินการในระยะเริ่มต้นโครงงานมีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจและตัดสินใจเลือกสถานการณ์ที่น่าสนใจนะคะ ก่อนเริ่มทำโครงงานนักเรียนสามารถหาปัญหา ที่จะพัฒนา เป็นหัวข้อโครงงานด้วยการสำรวจสถานการณ์ในสถานที่ต่างๆ เช่นโรงเรียนบ้านหรือชุมชนนะคะ ระยะที่สองนะคะก็คือระยะพัฒนาโครงงานนะคะ การดำเนินการในระยะนี้นะคะ แบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ได้แก่ ขั้นระบุปัญหานะคะ ขั้นนี้นะคะ หลังจากการตัดสินใจเลือกสถานการณ์ที่น่าสนใจแล้วนะคะ ขั้นต่อไปคือการวิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อระบุขอบเขตของปัญหานะคะ โดยนักเรียนนะคะต้องทำความเข้าใจประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอย่างรอบด้านนะคะ เช่น สาเหตุ สาระสำคัญ หรือเหตุการณ์นะคะ ขั้นต่อไปนะคะคือขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ปัญหาที่สนใจแล้ว และกำหนดขอบเขตของปัญหาในการทำโครงงานแล้วนะคะ ควรมีการสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานนะคะ โดยข้อมูลที่รวบรวมอาจเป็นความรู้และแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี รวมทั้งศาสตร์อื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา รวบรวมข้อมูลควรมีการกำหนดประเด็น โดยอาจเริ่มจากการตั้งคำถามเกี่ยวกับ สิ่งที่จำเป็นต้องรู้นะคะ ก่อน ก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัตินะคะ นักเรียนอาจใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์องค์ประกอบและสาเหตุของปัญหาข้างต้นนะคะ หรือ การระดมความคิดของสมาชิก หรือเพื่อกำหนดหัวข้อหรือประเด็นที่ชัดเจนก่อนไปดำเนินการสืบค้นและรวบรวมข้อมูล ขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เมื่อรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาแล้ว ขั้นต่อไปคือการใช้ข้อมูลและความรู้ที่ที่ได้มานะคะ สร้างทางเลือกต่างๆในการแก้ปัญหา ขั้นต่อไปนะคะนั่นคือ ขั้นการวางแผนและการดำเนินการแก้ปัญหานะคะ ผลการดำเนินงานในขั้นตอนที่ผ่านมานะคะ มีการเลือกแนวทางแก้ปัญหาที่เหมาะสม แล้วพัฒนาแนวแนวทางแก้ปัญหาดังกล่าวให้มีความชัดเจน จนได้ภาพร่างของชิ้นงานหรือลำดับขั้นตอนของวิธีการในการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งนักเรียนได้นำเสนอแก่ครูที่ปรึกษาโครงงานไปแล้วนะคะ การดำเนินงานต่อไปนะคะ คือการลงมือปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนา ให้ชิ้นงานนะคะ หรือวิธีการโดยอาศัยทักษะและใช้ทรัพยากรต่างๆ ซึ่งรวมทั้งวัสดุเครื่องมือและอุปกรณ์โดย ก่อนลงมือปฏิบัตินะคะ ควรมีการออกแบบลำดับขั้นตอนการดำเนินงาน ซึ่งอาจใช้การเขียนภาพ หรือการแสดงรายละเอียดขั้นตอนต่างๆ ของสิ่งที่ลงมือปฏิบัติก่อนหลังกำหนดขั้นตอนย่อยและผลที่ได้จากการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือขั้นทดสอบและประเมินและปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาชิ้นงานนะคะ เมื่อได้ชิ้นงานหรือลงมือแก้ปัญหาแล้ว ควรมีการทดสอบว่าชิ้นงานหรือวิธีการที่สร้างขึ้นสามารถใช้งานหรือแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ โดยมีการกำหนดเกณฑ์ในการทดสอบที่สอดคล้องกับขอบเขตการแก้ปัญหาที่เราได้ระบุไว้นะคะ ขั้นระบุปัญหาเช่น การทดสอบกล่องกระดาษบรรจุภัณฑ์ว่าสามารถรักษาหรือชะลอการสุกของมะม่วงน้ำดอกไม้ได้หรือหรือไม่นะคะ โดยอาจเปรียบเทียบกับชุดควบคุมนะคะที่ไม่ใช้กล่องกระดาษในการเก็บรักษานะคะ ค่ะ ระยะสุดท้ายนะคะ ระยะที่สามนะคะ คือระยะนำเสนอโครงงานนะคะ ขั้นนี้นะคะเป็นขั้นการนำเสนอโครงงาน เสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนะคะ การนำเสนอโครงงานเป็นการเผยแพร่หรือสื่อสารผลการทำโครงงานของนักเรียนให้ผู้อื่นได้เข้าใจนะคะ เกี่ยวกับภาพรวมของกระบวนการทำงาน ตั้งแต่แนวคิดในการแก้ปัญหา การแก้ปัญหา รวมทั้งของการแก้ปัญหา และแนวการปรับปรุงแก้ปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเขียนรายงาน การนำเสนอด้วยโปสเตอร์ การใช้ซอฟต์แวร์ช่วยในการนำเสนอนะคะ ค่ะ หนึ่งนะคะ การเขียนรายงานโครงงานนะคะ อันนี้นะคะ ในการเขียนรายงานโครงงานนะคะ มีองค์ประกอบอยู่สามส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่หนึ่งคือส่วนนำ ส่วนที่สองนะคะ คือส่วนของเนื้อเรื่อง ส่วนที่สามนะคะ คือส่วนของอ้างอิงนะคะ สองนะคะ การนำเสนอโครงงานด้วยโปสเตอร์นะคะ การจัดทำโปสเตอร์เพื่อนำเสนอโครงงานนะคะ ควรวางแผนและออกแบบขนาดที่เหมาะสม หรือตามเกณฑ์ของงานที่นักเรียนจะนำเสนอนะคะ ผู้จัดทำโครงงานนะคะ อาจมีการนำเสนอรายงานด้วยคำพูดสั้นๆ เพื่อให้โปสเตอร์นะคะ อ่านได้ง่ายนะคะ ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ข้อสามนะคะ ก็คือการนำเสนอโครงงานด้วยซอฟต์แวร์นำเสนอนะคะ ข้อสามนะคะ คือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการนำเสนอโครงงาน ก็คือมีเทคนิคดังนี้ หนึ่ง การเตรียมเนื้อหาในแต่ละหน้าหรือสไลด์ สอง ภาษาและไวยากรณ์นะคะ สาม การตกแต่งสไลด์และการนำเสนอด้วยภาพนะคะ สรุปของบทนี้นะคะ คือการพัฒนาโครงงานนะคะ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาหรือพัฒนา งานในประเด็นที่นักเรียนสนใจนะคะ เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะได้ใช้ความรู้และทักษะต่างๆ ผ่านการแก้ปัญหา โดยมีการวิเคราะห์ ทำความเข้าใจกับปัญหาอย่างชัดเจน มีการรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นนะคะ พัฒนาและออกแบบแนวทางวิธีการแก้ปัญหา ได้สอดคล้องกับปัญหา มีการวางแผนและลงมือแก้ปัญหานะคะ รวบรวมและบันทึกข้อมูลผลการทดสอบการแก้ปัญหา หาทางปรับปรุงแก้ปัญหาหากพบข้อบกพร่องนะคะ วิเคราะห์และสรุปผลการแก้ปัญหา และนำเสนอเผยแพร่การแก้ปัญหา โครงงานที่นักเรียนพัฒนาขึ้น จึงอาจต่อยอดนะคะ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือวิธีการที่สามารถนำไปใช้ในวงกว้างต่อไปได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเรียนรู้วิธีการในการสร้างประโยชน์จากผลงานของตนเองในบทต่อไปนะคะ
ที่สามนะคะ การสร้างประโยชน์จากผลงาน สาระการเรียนรู้นี้นะคะ จะประกอบไปด้วย การสร้างประโยชน์ สิทธิและการคุ้มครองผลงาน การนำเสนอผลงาน การสร้างประโยชน์จากผลงานนะคะ จะมีหัวข้อดังนี้ก็คือ หนึ่ง การเพิ่มมูลค่า สอง การสร้างมูลค่า สาม การสร้างประโยชน์จากผลงานของนักเรียน และหัวข้อที่สองนะคะ สิทธิและการคุ้มครองผลงานจะประกอบไปด้วย หนึ่ง สิทธิบัตรการประดิษฐ์ สอง สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ สาม อนุสิทธิบัตร การสร้างประโยชน์นะคะ หัวข้อที่หนึ่ง การเพิ่มมูลค่า การเพิ่มมูลค่าจะมีองค์ประกอบ สี่ อย่างหรือก็คือ สี่ พี นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Product สอง Price สาม Place สี่ Promotion การเพิ่มมูลค่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ จะประกอบไปด้วย e-banking e-money e-wallet กรณีศึกษาที่หนึ่งนะคะ ก็คือทุเรียน การเพิ่มมูลค่าของทุเรียน อย่างแรกนะคะ สินค้าปรับปรุงพันธุ์ด้านรสชาติและบรรจุภัณฑ์ สอง เรื่องราคา กำหนดราคาใหม่ขายเป็นพู สาม สถานที่ เปลี่ยนสถานที่ขายที่ใหม่ๆ สี่ โปรโมชั่น การแถมหรือการให้บริการหลังการขาย การสร้างมูลค่าจะประกอบไปด้วย หนึ่ง การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมหรือการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง การขยายการตลาดหรือการหากลุ่มเป้าหมาย การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมหรือการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ มีหัวข้อย่อยดังนี้ก็คือการวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สอง ผลงานที่เน้นความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น สอง นะคะ การขยายตลาดหรือการหากลุ่มเป้าหมายใหม่ หนึ่ง ต้องคาดการณ์และบริหารความเสี่ยง สอง การวิจัยตลาดและพฤติกรรมของ ของผู้บริโภค สาม การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ สิทธิและการคุ้มครอง ประกอบไปด้วย ทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาคือสิทธิการคุ้มครองผลงาน ผลงานอันเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้น หรือการสร้างสรรค์ของมนุษย์ ซึ่งเน้นที่ผลงานผลิตของสติปัญญาและความชำนาญ สอง สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ คือการให้ความคุ้มครองความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบลักษณะภายนอกของผลิตภัณฑ์ องค์ประกอบของลวดลายหรือสีผลิตภัณฑ์ ซึ่งสามารถใช้เป็นแบบสำหรับผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ อุตสาหกรรมได้ รวมทั้งหัตถกรรมได้ สาม นะคะ อนุสิทธิบัตรคือการให้ความคุ้มครองการประดิษฐ์ ซึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่มีลำดับการพัฒนาไม่สูงมาก หรือเป็นการประดิษฐ์คิดค้นเพียงเล็กน้อย และมีประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้น รวมทั้ง รวมทั้งกรรมวิธีการผลิต ความเหมือนของสิทธิบัตรการประดิษฐ์และอนุสิทธิบัตรนะคะ การคุ้มครองลักษณะองค์ประกอบโครงสร้างของกลไกหรือผลิตภัณฑ์ รวมทั้งกรรมวิธีในการผลิต และการรักษา การปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น หัวข้อสุดท้ายของบทนี้นะคะ คือการนำเสนอผลงาน มีจุดประสงค์ดังนี้คือ หนึ่ง เผยแพร่ผลงานให้สาธารณชนทั่วไป สอง เสนอความคิดหรือไอเดีย การนำเสนอผลงานประกอบไปด้วย หนึ่ง การนำเสนอด้วยวาจา สอง การนำเสนอด้วยการเขียน การนำเสนอด้วยวาจา ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือวิดีโอ การนำเสนอด้วยการเขียนจะประกอบไปด้วยรายงาน บทความ หรือข้อความต่างๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับสุดท้ายนี้นะคะ ในวิดีโอนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ